สวัสดีเช้าวันทำงานอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้อง พี่น้อง กลับมาพบกับอีนางอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ กับเมียฝรั่งบ้านนอก มื้อนี้ก็คือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ พาพี่น้องมาเฮ็ดงานอีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้เป็นเวลาพักเบรกค่ะพี่น้องค่ะ ตอน 8 โมง 8 โมงกว่าๆ เนาะค่ะเนาะ อีนางเฮ็ดงานรอบแรกเสร็จไปแล้วค่ะ ทำความสะอาดโรงเรียนเสร็จไปแล้วเนาะค่ะเนาะ ทำความสะอาดโรงเรียนก่อนโรงเรียนจะเปิด ก่อนเด็กนักเรียนจะเข้าห้องเรียนเนาะค่ะเนาะ เสร็จไปแล้ว แล้วก็มานั่งพักเบรกกันค่ะ อาหารเช้ามื้อนี้ของอีนางก็เป็นโยเกิร์ตอีกคือเก่าพี่น้อง โยเกิร์ตรสธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ แล้วก็จะมีบักเขือเทศค่ะ กินไปกินมา มันก็แซ่บอยู่เด้ล่ะพี่น้องค่ะ ก็แต่ว่าจะหาถั่วใส่แหน่จักหน่อยเพื่อที่จะกันเลี่ยนพี่น้องค่ะ ความมันของถั่วมันช่วยให้เฮากันเลี่ยนได้ค่ะ แล้วก็ความเปรี้ยวของบักเขือเทศเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือมื้อเช้าค่ะ กินเบิดนี่ก็กินได้บ่หลายดอกค่ะพี่น้อง กินไปสักพักนึงมันก็จะเลี่ยน มันเหมือนว่าท้องเฮามันบ่รับนะคะพี่น้องค่ะ มันเหมือนว่าอาหารมันบ่ถูกปากเฮานะคะ แต่ว่าก็ต้องกินเนาะค่ะเนาะ ต้องฝืนกินแหน่จักหน่อยพี่น้อง กินเสร็จแล้วอีนางก็จะมานอนพักผ่อนค่ะ <laughs> นี่คือการทำงานของประเทศนอร์เวย์พี่น้องค่ะ <laughs> เวลาพักเบรก เวลาพักผ่อนเป็นชั่วโมงเลยเนาะค่ะเนาะ ในเวลาที่เฮาเฮ็ดงานนี่นะคะ แต่ว่าเฮาเฮ็ดงานของเฮาเสร็จแล้ว ถึงเวลาพักเบรกก็พักเบรกเนาะค่ะเนาะ บ่ว่าเฮาจินั่งเล่น นอนเล่น ตีลังกาเล่น จินอนหลับก้นคอๆ ก็บ่มีผู้ใดเขาว่าเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันอยู่ในเวลาพักเบรกของเฮาจ้า
หลังจากที่พักผ่อนอาหารเช้าแล้วก็ไปต่ออีกหม่องหนึ่งกันพี่น้องค่ะ จนถึงบ่าย 2 โอ้ย เสียงอีนางแหม เสียงบ่คืนเลยพี่น้องค่ะ เพราะว่าช่วงนี้มันช่วงหน้า høst ประเทศนอร์เวย์เอิ้นหน้า høst เนาะค่ะเนาะ หรือหน้าฝนนั่นล่ะพี่น้อง ฝนมันก็จะเป็นคล้ายๆ แบบว่า ฝนตกตลอดค่ะ ฝนตกตลอด สลับกับแดดมั่ง หนาวมั่ง ร้อนมั่ง พี่น้องเอ้ย นี่ก็ตก นี่ตก นี่ตกอีกแล้วค่ะ กินอาหารเช้าเสร็จแล้ว พักผ่อน นอนจักหน่อย บ่ได้หลับดอกพี่น้อง แค่นอนเล่นซื่อๆ เนาะค่ะเนาะ นอนเล่นโทรศัพท์ 9 โมงก็ไปต่ออีกทีหนึ่งจนถึงบ่าย 2 ค่ะ บ่าย 2 แล้วขับรถกลับบ้านพี่น้อง โอ้ย ฝนเอ้ยฝน อากาศหนาวอยู่เด้ มีลม ต้องคอยกินยาดักตลอดค่ะ เดี๋ยวอีกประมาณ น่าจะประมาณเดือนหน้า เดี๋ยวอีนางกับพ่อใหญ่จะต้องไปฉีดวัคซีนแล้วค่ะ ไปฉีดวัคซีนแก้ไข้หวัดใหญ่ค่ะ เพราะว่ามันจะเข้าหนาวแล้วพี่น้อง เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวฝน เดี๋ยวหิมะ บ่ไหวเนาะค่ะเนาะ บ่สำบายบ่อย ขนาดว่าปีนี้ ปีที่แล้วอีนางฉีดวัคซีน อีนางยังป่วยบ่อยพี่น้อง เป็นหวัดบ่อยเนาะค่ะเนาะ ปีนี้ก็จะไปฉีดอีกพี่น้องค่ะ เพราะถ้าเกิดว่าบ่ฉีดนี่เป็นหนักอยู่ <laughs> ไป ขับรถขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งแหละค่ะ บ่ย่างดอก ขับรถขึ้นไป เพราะว่าฝนตกพี่น้อง โอ้ย อากาศแหม เป็นตาเบื่อหายพี่น้องค่ะ
มาถึงเวลาพักเบรกรอบที่สองแล้วค่ะพี่น้องค่ะ 11 โมง พอ <coughs> พักเบรกอยู่โรงเรียนตอน 8 โมงถึง 9 โมงเสร็จแล้วก็มาต่อโรงเรียนอนุบาลพี่น้อง แล้วก็เฮ็ดงานจาก 9 โมงถึง 11 โมง 11 โมงกว่าๆค่ะ ถึงจะได้พักเบรกรอบที่สองเนาะค่ะเนาะ พักเบรกรอบที่สองอีนางเอามาม่ามาอยู่ค่ะ แต่ว่าตั้งใจที่จะบ่กิน เพราะว่าจะกลับไปเฮ็ดเมี่ยงกินค่ะพี่น้อง มื้อนี้จะกลับไปเฮ็ดเมี่ยงกินเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นที่สางหัว อีนางไปได้มาจากในเมืองบาเกนค่ะพี่น้องค่ะ ที่เขาเอาไว้สางผมสางหัวนวดหัวไปในโตค่ะ มันจะเป็นยางค่ะพี่น้องค่ะ สำบายหัวดีอยู่เด้ล่ะ เออ สำบายดี สำบายหัวดี รู้สึกว่าผมมันจะฟูๆขึ้นค่ะพี่น้อง ผมอีนาง หนังศีรษะอีนางนี่บ่ค่อย หนังศีรษะอีนางบ่ค่อยดี ผมโลน แล้วก็เป็นรังแค แล้วก็เป็นสิวพี่น้องค่ะ เปลี่ยนยาสระผมมาแล้วก็หลายอย่างหลายแนว <coughs> อันนี้เป็นลูกแพแหละค่ะ แพแหละในไอ้ที่มีอยู่บ้านอีนางเนี่ยแหละค่ะ หน่วยมันใหญ่ได้ท่อนี้พี่น้องค่ะ อากาศมันหนาวก่อน หน่วยมันใหญ่ได้ท่อนี้ แต่ว่าอันนี้พ่อใหญ่เพิ่นเก็บใส่คุไว้ มันก็จะเริ่มสุกแล้วจ้ะ เอามากินนำจักหน่อยหนึ่ง พอมันเริ่มสุกแล้วมันบ่ค่อยหวานเด้พี่น้องค่ะ มันบ่ค่อยหวาน อีนางรู้สึกว่าตอนที่หน่วยมันกำลังแก่กำลังสุกมันจะหวานกว่าเด้ แต่พอมันเริ่มสุกเริ่มนิ่มแล้ว มันบ่ค่อยหวาน อีนางก็งงคือกันพี่น้อง <laughs> นั่งพักเบรกจนถึงเที่ยงเนาะค่ะเนาะ เที่ยงแล้วก็ไปเฮ็ดงานทำความสะอาดอีกจัก 2 ชั่วโมงค่ะ เลิกบ่าย 2 ก็กลับบ้าน เท่านี้ค่ะ ชีวิตการทำงาน
เลิกงานกลับมาฮอดบ้านแล้วพี่น้อง พี่น้อง โอ้ย ฝนแหม <laughs> ฝนตกจ้ะ ตกตลอดเลย ตกปรอยๆค่ะ เบิ่งสภาพอากาศ โอ้ย เลิกงานกลับมาอยากกินเมี่ยงพี่น้อง อยากกินเมี่ยงแต่มื้อวานนี้แล้ว แต่ว่ามื้อวานนี้เลิกงานแล้วก็ไปต่อร้าน มื้อนี้เลิกงานกลับมาบ้านเฮ็ดเมี่ยงกินก่อนพี่น้องค่ะ ผักเผือกก็ซื้อมาแล้วเรียบร้อย เข้าไปเอาอันปลาก่อน ตอนแรกว่าสิ รถอีนางขายแล้วเด้อพี่น้อง รถอีนาง รถคันเก่านะ ขายไปแล้วจ้ะ ญาตินำกันมาซื้อ ตอนแรกอีนางว่าสิเฮ็ดอันเมี่ยง อันเมี่ยงหยังวะ โอ้ย พ่อใหญ่เพิ่นเอาปลามาเฮ็ด เอาปลามาใส่นี่เหม็น เดี๋ยวเหม็นใส่ไข่อีกเด้อพี่น้องค่ะ เพราะว่าไข่อีนางไปซื้อมาจากโรงเรียนห้าแผงพี่น้อง อยู่ข้างล่างอีกนี่ ตั้งบักหลาย ไข่นี่ ถ้าเกิดว่ามีกลิ่นมงกลิ่นเหม็นอีหยังวางอยู่นำกันนี่มันดูดเด้พี่น้อง มันดูดกลิ่นเด้ เออ ตอนแรกอีนางว่าสิกินเมี่ยง โอ้ย เมี่ยงหยังลืม นึกชื่อบ่ออก เมี่ยงกุ้ง เมี่ยงกุ้งกับปลาหมึกพี่น้อง ตอนแรกอีนางว่าสิกินเมี่ยงกุ้งกับปลาหมึก เอาไปมา โอ้ย อยากกินปลาเว้ย อันนี้กุ้งกับปลาหมึกที่อีนางไปซื้อมา นี่ มีกุ้ง มีปลาหมึก มีตับ เอาไว้ กินเมี่ยงปลาดีกว่า แล้วให้พ่อใหญ่ย่างปลาให้ ปลาซาบะ ย่างปลาซาบะกินพี่น้อง เอาปลาก่อน เบิ่งปลาบ้านอีนางเต็มอะหยะอยู่ มีแต่ปลา ตกก็ได้ก็มาใส่แหละนี่ ปลาอิหยังนี่นี่ อู้ เยอะแยะไปหมด มีฮอดเห็ด <laughs> เห็ดเยอะแยะไปหมด นี่ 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 อันนี้ตัวน้อยนี่ เอาตัวน้อยดีกว่า นี่ย่างกินเมี่ยงจ้ะ ย่างกินเมี่ยง อันนี้อิหยัง อันนี้ปลาแดง มีแต่กับข้าวพี่น้องค่ะ มีกับข้าวของแช่แข็ง เต็มอะเนี่ยอยู่ ผู้ใดก็มาซอยกินได้เด้อ โอ้ อันนี้ปลาอิหยังนี่ ตัวใหญ่จังเลย อ๋อ ปลาอิหยังกับปลาลีด ตระกูลเดียวกับแซลมอนนั่นล่ะพี่น้อง นี่ พ่อใหญ่เพิ่นไปตกมาได้เมื่อวานนี่แน่นอนเลย ปลาซาบะก็หลายอยู่เด้ อันนี้ปลาอิหยัง ปลาแดง ปลาออก อันนี้หัวปลานี่ หัวปลา เก็บเอาไว้ไปต้มยำกิน เอาปลาซาบะนี่ล่ะ ย่าง ปลาซาบะเอาไปย่าง โอ้ย เอาขึ้นมาแล้วก็เอาลงคือเก่าบ่ได้ ตู้มันสิปิดบ่ได้พี่น้อง ได้อยู่ ไปย่างปลาซาบะกินกันจ้ะ ตำน้ำพริกแซ่บๆ พี่น้องค่ะ โอ้ย อากาศแหม มื้อนี้ว่าสิซักผ้า เสื้อผ้าที่ว่าไปซื้อมาน่ะพี่น้องค่ะ เสื้อผ้าที่ว่าไปช้อปปิ้งมา ยังบ่ทันได้เอาออกจากถุงอยู่ บ่มีเวลา แนวบ่มีเวลาพี่น้อง ไปเข้าบ้านกัน โอ้ย ฝน อันอีนางกับพ่อใหญ่ไปเอาฟืนมาอีกเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าพ่อใหญ่เพิ่นขนขึ้นคนเดียวเบิดเลย สองกง เพิ่นขนขึ้นคนเดียวเบิดเลยเนาะค่ะเนาะ น้ำตกบ้านอีนาง นี่ ปลาลาวเพิ่งเฮ็ดแน่นอนมื้อนี้ ปลาลาวไปตกมาเมื่อวานนี่กับหลานลาว ลาวเพิ่งเฮ็ดแล้วมื้อนี้ ลาวเพิ่งแล่มื้อนี้ เบิ่งตะคงตะข่ายก็บ่เก็บ <laughs> พ่อใหญ่เอ้ย แล้วไปหาแนวกินข้าวกันพี่น้อง หิวข้าว มื้อนี้อุตส่าห์ว่าบ่กินข้าวเที่ยงเด้มื้อนี้ ว่าจะมากินเมี่ยงแซ่บๆ พี่น้อง เฮ้ย